กลับมาอีกครั้งแล้วนะครับสำหรับไฟฉายรุ่น Baldr Pro นะครับ โดยกิจกรรมเดือนนี้นะครับ เริ่มวันที่ ยี่สิบหก กันยายน ปี หกห้า นะครับ เริ่มเวลา สองทุ่มเป็นต้นไปนะครับ จนถึงวันที่ สามสิบ กันยายน ปี หกห้า สิบโมงเช้าเท่านั้นนะครับสำหรับเดือนนี้นะครับ มีโปรโมชั่นไฟฉายให้เลือกมากมายหลายหลายรุ่นเหลือเกินนะครับ ต้องเข้าไปดูครับผมสำหรับไฟฉายติดปืนนะครับ Olight Baldr Pro รุ่นนี้นะครับ ผมประทับใจมากเลยครับ ตรงที่มีไฟกระพริบ ให้แสงสว่างจ้ามากๆครับผม โดยแสงสว่างของเขานะ่ะอยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ ลูเมนนะครับ ส่องสว่างได้ไกลถึง สองร้อยหกสิบ เมตรนะครับ และยังพิเศษสุดครับเดือนนี้จัดโปรโมชั่นของแถมอีกมากมายนะครับ รุ่นนี้ก็ยังมีของแถมด้วยนะครับผม จุดเด่นของ Baldr Pro รุ่นนี้นะครับ คือ runtime ได้นานถึง สี่ ชั่วโมงเลยนะครับผม ก็ถือว่ายาวนานมากครับ แสงสว่างไม่ต้องพูดถึงเลยครับผม รับรองเลยว่าจ้าตามากๆครับ สามารถสร้างปัญหาให้ฝ่ายตรงข้ามแน่นอนครับ โดยที่ผมได้ลองตั้งกล้องไว้ฝั่งตรงข้ามแล้วนะครับ แสงสว่างสำหรับฝ่ายตรงข้ามนะครับถ้ามองดูแล้วเนี่ยสามารถสร้างปัญหาทางสายตาให้ตาพร่ามัวได้แน่นอนครับผม แสงเลเซอร์สีเขียวนะครับ ให้ความสว่างคมชัดทั้งกลางวันและกลางคืนนะครับ จุดเด่นของเขานะครับก็คือการติดตั้งได้รวดเร็ว ง่ายมากครับผม ไม่คลายตัวระหว่างการใช้งานครับ แถมยังมีน้ำหนักเบาอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า กรัมเองครับ จากการใช้งานจริงของผมนะครับ ได้ลองใช้งานกลางคืนครับ แสงสว่างสีเขียว และแสงสว่างจ้าถึง หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ ลูเมนทำให้ตาพร่ามัวมากๆเลยครับสำหรับท่านที่ต้องการดูไฟฉายรุ่นอื่นๆนะครับ สามารถกดเข้าไปดูโปรโมชั่นของ Olight ได้เลยนะครับ และยังสามารถใช้โค้ดส่วนลดของผมนะครับ Uncle A สองศูนย์สองศูนย์ ลดได้ถึง สิบสองเปอร์เซ็นต์ อย่าลืมนะครับสำหรับเดือนนี้มีโปรโมชั่นให้เลือกมากมายหลากหลายรุ่น อย่าลืมกดเข้าไปดูนะครับ ขอขอบคุณที่รับชมครับ